สุดยอดผู้หญิงเก่งแห่งปี คุณวริศราวรวินัน คว้ารางวัล Good Woman of the Year สองพันยี่สิบสอง ยังคงยืนหนึ่งในวงการผู้รับเหมาก่อสร้างครบวงจร ที่เพิ่งจะเปิดไปได้เพียงแค่ สองถึงสาม ปี แต่เป้าหมายที่ตั้งไว้ทะลุเกินคาด สำหรับบริษัทวริศราวิลเลจคอนสตรัคชั่นจำกัด ของผู้บริหารคนเก่ง คุณวริศราวรวินัน กรรมการผู้จัดการบริษัทวริศราวิลเลจคอนสตรัคชั่นจำกัด ที่ล่าสุดขอตอกย้ำความเป็นอันดับต้นๆของธุรกิจ คว้ารางวัลสุดปังแห่งปี กับรางวัล Good Woman of the Year สองพันยี่สิบสอง จากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย เครือข่ายองค์กรสตรีไทย และมูลนิธิจิตอารีมาดามอุปถัมภ์ จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมรีดอนเมืองกรุงเทพ
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันวริศราวรวินันนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทวริศราวิลเลจคอนสตรัคชั่นจำกัดค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนรับรางวัล Good Woman of the Year สองพันยี่สิบสอง สาขาสุดยอดหญิงเก่งแห่งปีค่ะ ก็จะขอเก็บรางวัลนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะที่ได้รางวัล
หลายครั้งแล้วค่ะ ห้าหก รางวัลแล้วค่ะ
ภูมิใจใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยคือมีโควิดด้วยทางด้านธุรกิจเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ค่ะ ธุรกิจของเราก็ไม่ ไม่ค่อยได้เจอปัญหาอะไรนะคะ ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าของเราจะเป็นการดีลกับทางธนาคารค่ะ เกี่ยวกับการยื่นสินเชื่อปลูกบ้าน ตรงนี้ถ้าธนาคารยังปล่อยสินเชื่ออยู่ ธุรกิจของเราก็ยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมีการปรับแผนธุรกิจยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ปรับอะไรนะคะ เพราะว่าของเราแทบจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยอะค่ะ ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ เพราะว่า อ่า จะมีปัญหาเรื่องราคาเหล็กอะค่ะ ราคาเหล็กที่มันเพิ่มขึ้น ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาค่ะ ลูกค้าก็เข้า ก็เข้าใจค่ะ เราก็ต้องคิดราคาบ้านเพิ่มตาม ตามราคาเหล็ก ตามราคาน้ำมันค่ะ แต่
ก็คือตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ ก็ปีนี้ก็เกือบหนึ่งร้อยหลังแล้วค่ะที่สร้างมาค่ะ
ก็ถือว่ากำไรจุกๆเลยใช่ไหมคะปีนี้
ก็เกินเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละปีตั้งเป้าหมายไว้แค่ห้าสิบหลังเองค่ะ ก็ของเราบริษัทเราก็เพิ่งจะเปิดมาแค่ สองสาม ปี ยัง ยังเป็นบริษัทเล็กๆอยู่เลยค่ะ แต่ว่าเป้า แต่ปีนี้ก็คือเป็นหนึ่งร้อยหลังแล้วก็เกินเป้าแล้วค่ะ
มีโอกาสจะเพิ่มเป็นแบบสองร้อยสามร้อยหลังอะไรอย่างงี้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็กำลังจะขยายบริษัทค่ะ ตอนนี้ของเรารับเหมาเฉพาะในจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ตอนนี้ก็มีแผนว่าจะพัฒนาไปจังหวัดข้างเคียง จังหวัด อ่า กรุงเทพมหานคร ชลบุรี แล้วก็รับทั่วประเทศค่ะ
สุดท้ายค่ะ ถ้าเกิดแบบอยากจะให้คุณผู้ชมสนใจอยากจะมาแบบติดต่อต้องติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ถ้าสนใจสร้างบ้านกับบริษัทวริศราวิลเลจคอนสตรัคชั่นของเรานะคะ ก็เข้าไปติดต่อได้ค่ะ อยู่ที่ถนนประชาสรรค์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ อยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อโสธรเลยค่ะ
<laughs>